เร็วๆเดี๋ยวเขาไปลง
ล้างน้ำไปล้างน้ำไปแค่นี้แหละ
จะเอาทำสิบอย่าง
อ้าว ผมไม่ได้เอาเบาะ นั่ง มันจะถึงวัดแล้วไม่เป็นไรหรอก
ใกล้
เออถ้าไกลๆไกลๆก็ค่อยเอาเบาะ
อะไรนะยี่สิบบาทอะนะ
เออเออเออพะโล้จะหกแล้วครับ
ไม่เอาไว้ขายเอาขนมยี่สิบ
ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวพี่ถือให้
เดี๋ยวหนูเดินตามไปน่ะ
อ้าวแล้วใครจะถือกระต้าล่ะ
งั้นเดี๋ยวจะถือไป
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทันอยู่
ลูกสาวพี่เรือนเหรอเออเอ้ายังมีน้องอีกคิดว่ามดแค่วัชรา
แม่ลูกดก
คิดว่ามดแค่ รวมมดรวมมดไม่อยู่ครึ่งโลพอดี
สวยเหมือนแม่เลยเนาะ
ฮะ
สวยเหมือนแม่เลย
โอ้
แล้วคนนี้ไม่
นี่มันไม่สวยแล้วมันลดไปแล้วเมื่อก่อนนี่อ้วนสวย
ไม่ สวยหรอก คนขี้เล คนขี้โลกลืม
ว่าไป <laughs> แม่ก็ขยับไปข้างหน้านิดนึง
อร่อยไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมันก็ไปแล้วมันทำยากสงกรานต์หมด
เดี๋ยวหนูเอาลูกแป๊บนึง
ได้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 
ของมันติดรถมามันก็เลยไอ้นี่
มีพะโล้ไข่นกกระทา
โอ้เราไปเยอะ เยอะแยะแล้ว
ไม่เยอะหรอกแม่ ก็วันสำคัญก็อย่างนี้
หลายบ้านหลายเมือง
นี่อะไรแม่ค้าจำเป็นเหรอ
ใช่ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบบาทไม่อยู่เนี่ยขนมมันอะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ สี่สิบบาทจะมั้ง
ต้องควักเยอะไม่เอาเขาเอาแค่
เอาให้
ยี่สิบบาทแม่
ให้ประวาน
เขาเขาเอาแค่ยี่สิบ
เออให้ยี่สิบบาทอ่ะ
เขาจะควักให้เป็นร้อยอ่ะดูสิน่ะขนมแค่ถุงเดียวจะให้เป็นร้อย
ใจปั้ม
ดีให้ นี่ครับเดี๋ยวไม่ต้องจับแม่
เออเออเออ ถ้าจับแกมากๆแก แกทรงตัวไม่ได้
วันนี้ ก็เป็นวันแรกนะครับวันที่ สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นสงกรานต์วันแรก นะครับก็ ดีใจนะครับกับพ่อแม่พี่น้องบุตรหลาน นะครับที่กลับ มาจากต่างจังหวัดนะครับ กลับมาหาลูกหาพ่อหาแม่นะครับ แต่บางคนนะครับเมื่อวาน
แม่ไปด้วยแล้วลูก
ผมไปประชุมด่วนนะครับวิดีโอคอลท่านผู้ว่านะครับ ท่านเรียกประชุมด่วนเลยนะครับเมื่อวาน วันที่สิบสองนะครับอุตรดิตถ์เราเกิดอุบัติเหตุนะครับยี่สิบกว่าครั้ง เฉพาะทาง เอเชียนะครับสายสิบเอ็ด และก็ในหมู่บ้านนะครับเมื่อวาน ก็ขอแจ้งนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับใช้รถใช้ถนน อย่างระมัดระวังนะครับ ก็ขี่ไม่ไว นะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับคนเมานะครับขับรถอยู่ดีๆก็หันกลับ นะครับคนไปทางเชียงใหม่ ก็ไม่ถึงเชียงใหม่หรอกครับ <laughs> มันจอดอยู่แถวอุตรดิตถ์ก่อน นะครับจะไปเที่ยวทางไหนนะครับก็เป็นห่วงนะครับก็ขับรถก็ระวังนะครับเราก็ไปไม่ไหวนี้นะครับขัน ตั้งอยู่ตรงหน้าท่านนะครับเป็นขันกันเทพนะครับเรามีเทพแจง นะครับแจงรวมญาตินะครับวันนี้ ท่านใดนะครับที่มีความประสงค์นะครับ ที่ร่วมนะครับแจงนะครับแล้วก็มาทอดผ้าไตรนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าท่านก็มารับผ้าไตรได้เลยนะครับที่วางอยู่ตรงคณะกรรมการตรงนู้นนะครับ
เทใส่เลย
ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจ ก็มารับผ้าไตรได้นะครับ ที่เรา จะเทศแจงกันวันนี้นะครับรวมญาติผมก็เพิ่งครั้งแรกนะครับนะครับตอนเช้าก็ใส่บาตรปกติ นะครับช่วงบ่าย เวลา สิบสองนาฬิกา เราก็จะเริ่มพิธีกันนะครับที่ รอบอุโบสถนะครับเกาะพระทราย เวลา สิบสอง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็ นะครับส่งน้ำพระและก็อาบน้ำผู้สูงอายุด้วย นะครับก็ขอแจ้งนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ บุตรหลานของเรานะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ กันด้วย